สวัสดีครับ ผมนายอนุชาธิลานะครับ มาจากแผนกช่างเชื่อมโลหะ วันนี้ผมได้มาลงพื้นที่สำรวจวัดพระธาตุดอยคำเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนงานแล้วก็ไปชมวิวสวยๆกันเลยนะครับ ไปเลย สวัสดีครับผมนายอนุชาธิลานะครับผมวันนี้ผมมาจากแผนกช่างเชื่อมนะครับผม วันนี้ผมได้มาลงพื้นที่ที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับผมเดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณพี่กันเลยนะครับผมชื่ออะไรครับผม
ลมวน
ละมวล
อ่า
อ่าจะมาสอบถามเรื่อง เกี่ยวกับขยะครับผมทำไมถึงใช้ถุงขยะมากกว่าถังขยะครับผม
อ่าข้อนี้คือ เพราะว่าถุงขยะ มันเก็บสะดวก มันเก็บสะดวก เวลาเก็บเก็บไปทิ้งก็ไปไปกองที่เดียวกันนะเขาจะคัดแยกสบายง่ายไง นะเขาตีเขาเปิดถุงแล้วคัดแยกออกมา แยกทิ้งทิ้งทิ้งของเทศบาลไป
แล้วถังขยะกับถังขยะแล้วก็ถุงพลาสติกนี่แตกต่างกันอย่างไรครับผม
อันแตกต่างมันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ มันเก็บง่ายไงมันทำความสะอาดง่ายถุงขยะ เวลาเอาขึ้นรถ มีรถขึ้นรถก็ หิ้วหิ้วหิ้ว หิ้วใส่ในรถแล้วเอาไปทิ้งกองที่นั่นอ่า
คือ ถุงถุงพลาสติกก็คือง่ายกว่าสะดวกสบายเบากว่า
อ่า สะดวกสบายกว่าเบากว่าไง
แล้วความสะอาดภายในวัดนี้คุณพี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้ สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าอ่าอ่าเพราะว่ามีคนทำความสะอาดผู้หญิงก็มี
สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ห้องน้ำก็มีคนทำความสะอาดทั้งนั้น มันจะไม่เลื่อยแล้ว ไม่เชื่อลองไปดูห้องน้ำสะอาดสะอาด ไม่เหมือนห้องน้ำที่อื่น
แล้วการจัดการพวกดอกไม้กับธูปเทียนที่เขามาไหว้นี่แบบ ดูแลอย่างไรครับผม
อ่าวันหนึ่งเช้ามาต้องเก็บแล้ว ตีห้าต้องเก็บ เอาของเก่าออก เอาของใหม่เข้า เอาออกมาออกหมดนะ ดอกไม้ต้องออกหมดที่หน้าหลวงพ่อทันใจนั่นน่ะเคลียร์ออกหมด เคลียร์เสร็จทำความสะอาด เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวประชาชนเนี่ยเขาจะมาไหว้อ่ะ ชุดใหม่จะเข้าไง
แล้วการจัดการขยะนี่เวลาเอาไปทิ้งนี่คือเอาไปทิ้งอย่างไรครับผม
มันไม่ใช่เอาไปทิ้งเอาไปกอง กองไว้ที่ตรงโน้นน่ะที่เขาทำไว้อ่ะเป็นป่าโล่งๆนั่นน่ะอ่า
ตรงหลุมขยะนะครับผม
เอาไปกองไว้จากนั้นเทศบาลเขาจะขึ้นมาเคลียร์คนเดียวของเขา อ่า
อืม แล้วรถขยะนี่เขาจะมาวันไหนบ้าง
อาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์ละสองครั้ง
อ่า
อ๋อจะมาแบบนี้ทุกอาทิตย์เลยใช่ไหมครับ
อ่าทุกอาทิตย์เลย
อ๋อ งั้นขอบคุณมากนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับพวกผมมาจากวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่
ครับผมครับ ครับ
อยากจะสัมภาษณ์เรื่องการจัดการขยะภายในวัดพระธาตุดอยคำหน่อยค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องต้อง แจ้งก่อนว่าวัดธาตุดอยคำของเรานี่มันเป็นวัด เก่าแก่พันสี่ร้อยกว่าปี แล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่มา เขาเรียกว่ามาสักการะบูชาหลวงพ่อทันใจเยอะ เราก็ต้องมี วิธีการจัดระเบียบของทางนักท่องเที่ยวนะครับวันนี้น้องมีอะไรให้ทางวัดได้ ดูแลสอบถามได้เลยนะครับ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับจะถามว่าวิธีการคัดแยกขยะในแต่ละประเภทเป็นอย่างไรบ้างครับ
การคัดแยกขยะของทางวัดเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสามส่วน
ครับ
เนาะมันก็จะมีอ่าหนึ่งเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของ อ่าของที่เขามา แก้บนก็คือมะลิ แล้วก็สองคือ เป็นขยะ ที่เกี่ยวกับร้านค้านะครับผมสามก็เป็นขยะเกี่ยวกับเศษอาหาร นะครับ ก็มีอยู่ประเภทสามอย่าง
ครับแล้วก็ ปัญหาที่พบในการคัดแยกขยะมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ปัญหาการคัดแยกขยะ ก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าหนึ่ง การ ที่ มะลิที่เขามาแก้บน เราจะมีการคัดแยกคือ เราจะเอามะลิเนี่ย เอาเข้าไปอบในตู้อบ แล้วก็เอามาทำเป็นมวลสารทำพระผงมะลิให้ นักท่องเที่ยวหรือคนที่สักการะบูชาต่อนะสองก็คือถ้าเป็นเกี่ยวกับร้านค้านะครับผมเราก็จะมีถุงขยะให้ทางร้านค้าเขาคนละหนึ่งถุง เป็นถุงใหญ่แล้วนำไปรวมที่ด้านล่างเดี๋ยวน้องเข้าไปดูนะด้านล่างที่เป็นห้อง รวบรวมขยะมันจะอยู่ลานข้างล่างเขาเรียกว่าลานเก็บขยะ ส่วนเศษอาหารน่ะส่วนมากเราจะแยกเศษอาหารแล้วก็เอาไปให้กับสัตว์เลี้ยงที่ที่อยู่ในวัดอย่างเช่นแมว แล้วก็สุนัขแล้วก็มี นกมีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ มีแนวทางอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้แนวทางการปรับปรุงขยะขยะก็อย่างเช่นการที่มาแก้บนมะลิมันเยอะตอนนี้เราก็ประสานกับของทางมหาลัยเชียงใหม่นะของคณะ ที่เขาอยู่ตรงคณะผู้ทรายที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะก็คือเขาประสานงานมาเพื่อที่จะนำ มะลิ ที่มาแก้บนแล้วเนี่ยเขาขอเอาไปตากแห้งเอาไปทำเพื่อจะเอาไปให้มันเป็นมูลค่าอาจจะไปทำหมอนทำอะไรนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ส่วนเรื่องขยะ ตรงนี้นะก็ประสานทางเทศบาลนะว่าขอให้มาเก็บให้ตรงเวลาอาทิตย์หนึ่งนะเขาจะมาเก็บสองครั้ง นะก็ เขาก็มาเก็บตรงเวลาก็ไม่มีปัญหาส่วนอันที่สามน่ะถ้าขยะที่มันเป็นขยะเปียกหรือว่าเศษอาหารมันเยอะ มันจะมีหน่วยงานของทางวิทยาศาสตร์น่ะของมหาลัยเชียงใหม่โดยที่เทศบาลนั่นแหละเข้ามาเอาเขาก็ไปทำเป็น ปุ๋ยหมักชีวภาพอะไรต่างๆตรงนี้นะครับผม
อ๋อ
ส่วนกิ่งไม้ใบไม้เรามีประสานงานกับเทศบาล เรื่องธนาคารกิ่งไม้ใบไม้อยู่แล้วครับผมอยู่ด้านล่างนะ
อ๋อครับ
ตรงศาลปู่แสย่าแส
ขยะที่ย่อยสลายได้นี่มีอะไรบ้างครับ
ย่อยสลายได้ก็คือเป็นพวกดอกไม้ทั้งนั้นเลยครับผม
ดอกไม้ทั้งนั้น
ดอกไม้ใบตอง ต่างๆแต่ที่ปัญหาที่เราเจอเนี่ยเราอยากจะ ขอร้านค้ามะลิ ว่าคุณอย่าเอา เขาเรียกอะไรอะโฟมอะเอามาไว้ข้างในพานอะ
อ๋อ
เพราะว่าโฟมเนี่ยมันเป็นอันตรายหนึ่งมันย่อยสลายไม่ได้สอง มันเป็นภาระของทางวัด แล้ววัดก็ไม่สามารถที่จะเอาไปจำกัดได้เผาก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เทศบาลก็ไม่รับด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นปัญหาว่าขอความร่วมมือนะครับว่าร้านค้า อย่าเอา โฟมมาลองก้น ไอ้พานมะลินะครับผม
อ๋อ ครับ แล้วก็ขยะที่รีไซเคิลได้นี่ มีอะไรบ้างเหรอครับ
ขยะที่รีไซเคิลก็ส่วนมากก็ อาจจะเป็นขวดน้ำนะครับมันจะมีเราจะมีจุดนะแล้วก็มีกล่องกล่อง ส่วนมากเขาเขาเรียกอะไรอ่ะ ส่งมาให้ทางวัดแล้ววัดก็เก็บไว้ก็ให้คนงานแยกเก็บไว้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็เอาเป็น เขาเรียกว่าสวัสดิการให้กับทาง คนงานวัด เนาะก็อาจจะเป็นเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรไป ต่างๆ
แล้วมีวิธีการคัดแยกขยะอย่างไรบ้างครับเพื่อให้ถูกต้องครับ
อย่างที่พี่บอกอ่ะการคัดแยกขยะนะคือหนึ่งนะ ของเราเนี่ยตีสี่ พนักงานทางวัดจะมาแล้ว มาเก็บมะลิออกไปเพื่อไปแยกอันไหนที่เป็นมะลิเราก็เข้าห้องอบ อันไหนที่เป็นอ่าพวก ใบตองเป็นดอกไม้ต่างๆเนี่ย เราก็ แยก เพื่อไปย่อยสลายอาจจะเอาไปทำปุ๋ยทำอะไรต่อนะครับส่วนไอ้พวกที่เป็นขยะทั่วไปเนี่ยเราก็เก็บใส่ถุงแล้วเทศบาลเขาก็จะมาคัดแยกขยะอีกที
ครับ ครับ หมดแล้วครับ
อ่าเรียบร้อยเนาะ
ครับ
อ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมเนาะที่ทาง เทคนิควิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่เนาะหรือเทคนิคน้อยนะมั้งเหรอ
วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ครับ ครับ
อ่าครับผมนะเทคนิคเชียงใหม่วันนี้มาอ่าถามเรื่องเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ
ครับ
เพราะว่าทางวัดพระธาตุดอยคำเนี่ยจะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวตลอดนะ เนี่ยฝากไว้ว่าจะมีการประชาสัมพันธ์คือเราจะมีอ่าเขาเรียกว่ามัคคุเทศก์ หรือว่าพ่ออาจารย์ มันจะประกาศตลอดว่า ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกคนที่นำมะลิมาขอให้เก็บถุง นะครับที่ท่านเตรียมมาใส่ในถุงถังขยะด้วย เพื่อเป็นการอ่าเขาเรียกว่า ฝึก ฝึกของเขาด้วย
อ๋อครับ
อ่าฝึกจิตสำนึกของเขาอ่ะคือใครเอาอะไรมาก็ทิ้งลงถังขยะให้เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้เราก็มีการประชาสัมพันธ์ตลอดตรงนี้นะเมื่อกี้ลืมบอกไป อ่าเรียบร้อยนะครับ
ครับ
在吗？躲在衣橱里的我，被思绪包裹，闭上眼就坠落。